ก็จะสอบถามพี่สุภาพครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเตรียมดินนะครับระหว่างนาหว่านกับนาดำเนี่ยต่างกันยังไงครับ
ต่างกันมากครับ ถ้าเป็นนาหว่านนะครับ ถ้าแบบนี้ก็จะต้อง ย่ำต้องลูบให้เทือกเนียน ละเอียดเลยนะครับ แต่ทำนาดำเนี่ยนะครับทำง่าย ทำให้ดินโป่งนะครับ ต้นข้าวจะได้งาม รากจะหากินได้ไกลครับ เนี่ยอย่างของผมเนี่ยครับ ก็ ปั่นไปแล้ว1เที่ยวนะครับ เดี๋ยวอีกเที่ยวหนึ่งก็ จะใช้ฝาท้ายโรตารี่นะครับลูบเลย ไม่ต้องใช้รถแม่ย่ำไม่ต้องให้เทือกเนียนเลยนะครับ แล้วต้นหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นด้วยครับ ถ้าทำเทือกเหมือนกับนาหวานตมนะครับทำเทือกเนียนเนี่ย ส่วนมากแล้วจะรกครับ ต้นหญ้ามันจะขึ้นพอเราปล่อยน้ำแห้งปุ๊บต้นหญ้าจะเริ่มขึ้นมาเลย ฉีดยาก็จะไปกระทบกับข้าว แต่ทำอย่างผมนี่ทำง่ายครับ คือต้นหญ้าก็ไม่ค่อยจะขึ้น แล้วก็ หลังจากที่เราปักดำไปแล้วเนี่ย ต้นข้าวจะหา อาหาร ในดินเนี่ยเดินลากออกไปหากินได้ไกลครับ ไม่เหมือนกับ ทำเชือกเหมือนกับไป นาหว่านครับ ถ้าทำแบบนาหว่านเนี่ย บางคนเขาก็ทำครับทำเหมือนกับหว่านตมเลย แต่มันก็ใช้เวลาหลายวันครับ แต่ทำอย่างผมนี่ก็2 วันก็เป็นต้นแล้วครับ
เกี่ยวว่าเมื่อวานเตรียมดินวันนี้พรุ่งนี้ปักดำ
ครับ
แล้วข้าวก็ไม่เมาตอซังด้วย
ไม่เมาครับ
เพราะฟางสดนี่ยังไม่มีแก๊สเนาะ
ยังครับยังไม่มีแก๊สครับ แล้วจมอยู่ใต้ดินนี่ก็ย่อยสลายไวครับ
พอข้าวเริ่มรัดก็ปล่อยให้แห้ง
พอนั่นก็ปล่อยให้มันแห้งครับ ปล่อยให้แห้งบ้างเพื่อนาเราจะได้ไม่หล่ม จะได้ทำง่าย และดินก็ไม่ค่อยเสียด้วยครับ
แล้วเรื่องปุ๋ยเคมีครับ
ปุ๋ยเคมีเนี่ยใช้น้อยมากครับ จาก ที่ทำนาหว่านตมนี่ก็ จะใช้ปุ๋ยอยู่ที่75 กิโลต่อไร่นะครับ ฤดูหนึ่งอ่ะ แต่มาทำนาดำนี่จะใช้ ประมาณ30 กิโลเองครับเนี่ยต่อไร่ต่อขาว
ลดไปกว่าครึ่งนะครับ
ครึ่งไม่ถึงครึ่งเลยครับประหยัดปุ๋ยมาก เพราะว่า แต่ทำอย่างของผมเนี่ยนะครับคือดินมันจะหลวม ต้นข้าวจะหาอาหารได้ไกล คือดินจะโป่งดินมันไม่แน่นครับ ไม่เหมือนกับทำเทือกจนเนียน ถ้าทำเทือกจนเนียนนี่ก็มันก็ ข้างล่างมันก็จะแน่นพอดินมับหน้าดินมันมับไปแล้วมันก็จะแน่น รากเข้ามันก็ไปเจอไอ้ที่แข็งๆมันก็จะไม่ไปครับอย่างผมนี่ดินมันโป่งครับก็ไป ลากกระชอนใช้ไปได้ไกล แล้วในช่วงฤดูฝนนี่ก็ ถ้ารากเยอะต้นข้าวก็แข็งแรง ไม่ล้มง่ายครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ ขอแค่เราเข้าใจต้นข้าว
ครับ
เนาะเราก็จะทำงานง่ายไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
สบาย
ทำง่ายทำเพลิน
ถ้าทำนามีกำไรอย่างเงี้ยไปซื้อที่นาเพิ่มอีกเป็นร้อยได้สบายนะ
ได้ครับ
โอเค ขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับขอบคุณครับ